เมดิเตอร์เรเนียน ทะเลที่คั่นกลางระหว่างยุโรปและแอฟริกา นิ่งขรึม งดงาม เงียบสงบ แต่ในวันที่คลื่นลมแรง กระแสธารอันเกรี้ยวกราดจ้องกลืนกินทุกคนที่พยายามฝ่าข้าม ซัดสาดผู้โชคร้ายมาเกยฝั่ง บ้างฝังลงที่ก้นทะเลตลอดกาล วันนี้อาสาสมัครตามแนวชายฝั่งของลิเบียนับร่างผู้อพยพได้ เจ็ดสิบสี่ ศพ พวกเขาไปไม่ถึงยุโรปจุดหมายปลายทางในฝัน สงครามกลางเมืองความรุนแรงและความยากจนของประเทศในแอฟริกาเหนือ คือตัวผลักให้คนเหล่านี้ออกเดินทาง คลื่นผู้อพยพครั้งใหญ่เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า คาดว่ามีคนมากกว่า แปดแสน คน พยายามเสี่ยงข้ามผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เพื่อชีวิตที่ปลอดภัยกว่า ในวันนั้นทั้งโลกเห็นใจชีวิตที่บีบคั้นไม่มีที่ไปของผู้อพยพเป็นข่าวใหญ่ ประเทศในยุโรปประกาศโอบรับพวกเขาเต็มที่ แต่ผ่านไปไม่ถึงปี ความเห็นใจถูกเปลี่ยนเป็นความรังเกียจเหยียดหยาม หลายประเทศเริ่มต่อต้าน นักการเมืองฝ่ายขวาที่มีนโยบายจำกัดจำนวนผู้อพยพได้รับการสนับสนุนชนะเลือกตั้ง จำนวนผู้อพยพลดลงเรื่อยๆ ตามกระแสข่าวที่จางหายไปจากพื้นที่สื่อ แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่พยายามดิ้นรนหนีตาย พวกเขาหลีกหนีสงครามความรุนแรง ไขว่คว้าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า แต่หากลงรายละเอียดลึกกว่านั้น พวกเขาเป็นใครยากที่จะตอบ เช่นเดียวกับหลายศพก่อนหน้า ร่างของผู้อพยพรายนี้คือปริศนา หลายปีแล้วที่โรงพยาบาลประจำเมืองสแฟก เมืองท่าในตูนิเซียรับร่างของผู้อพยพมาจากชายหาด แต่ก่อนนำไปฝังตามวิถีมุสลิม เจ้าหน้าที่มีสิ่งสำคัญต้องทำ ดี เอ็น เอ ไฝ ปาน รอยสัก ลักษณะฟัน ชนิดและขนาดของเสื้อผ้าที่สวมใส่ ข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตจะถูกบันทึกไว้เป็นรายบุคคล จากนั้นจะถูกส่งต่อให้กับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี เพื่อตามหาญาติผู้เสียชีวิต โดยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา โครงการนี้ระบุตัวบุคคลได้แล้ว สี่ร้อยสิบสอง ราย
Sinon, on prend l'identité génétique, on la garde, on la stocke dans l'archive de la police technique, police scientifique, jusqu'à un moment, peut-être après deux, dix ans, vingt ans, on peut reconnaître, hein, on peut reconnaître le sien, par exemple, le petit-fils.
การตามหาตัวคนโดยมีจุดตั้งต้นเพียงร่างผู้เสียชีวิตตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จำเป็น เพราะสำหรับเจ้าหน้าที่ แม้ผู้เสียชีวิตจะตั้งใจลักลอบเข้ายุโรปผิดกฎหมายก็ตาม นี่คือมนุษยธรรม ชาวตูนิเซียวัยกลางคนเหล่านี้มารวมตัวกันที่หน้าโรงพยาบาลเพราะไม่แน่ใจว่าหนึ่งในร่างไร้ลมหายใจนั้นอาจเป็นลูกของตน ตูนิเซียถูกกัดกินจากความยากจนการว่างงานและปัญหาคอร์รัปชันมานานหลายปีจึงไม่ผิดที่หนุ่มสาวจะวาดหวังถึงเงินทองและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในอีกฝั่งทะเล
إحنا عندنا شباب راقد فما اما خير يعطوه بير، فما ولا يخدم في أرضه، ثم يخدم غيره وغير غيره، ولا يمشي يهج ما يدخل البحور.
อัตลักษณ์บุคคลช่วยให้หลายครอบครัวพบเจอสมาชิกที่สาบสูญแต่มันยังคงเป็นส่วนน้อยและในช่วงหลังมานี้ศพของผู้เสียชีวิตมักเป็นชาวต่างชาติที่ใช้ตูนิเซียเป็นทางผ่าน การระบุอัตลักษณ์คนในชาติว่ายากแล้วสำหรับชาวต่างชาติยากยิ่งกว่า
C'est une lourde tâche, euh, c'est un travail euh, de fourmi, euh, et on pense que c'est vraiment très important euh, que ces personnes euh, voilà, ne soient, ne soient pas oubliées et que euh, ces familles puissent euh, euh, avoir une réponse, ou au moins euh, que toutes les démarches soient faites pour leur apporter les réponses, euh, qui, une réponse, enfin celle qui existe.
ที่อีกฝั่งของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนักวิทยาศาสตร์ในอิตาลีกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลผู้เสียชีวิต ศพที่มาถึงยุโรปมักไม่มีข้อมูลใดๆเพราะลักลอบเข้ามา ในขณะที่ทางฝั่งญาติๆเองก็ไม่ได้ระบุว่าพวกเขาหายตัวไปเนื่องจากหวาดกลัวผลที่ตามมาจากการทำผิดกฎหมาย ข้อมูลที่ได้จึงมาจากลักษณะทางกายภาพตลอดจนข้าวของต่างๆของผู้เสียชีวิตเช่นภาพถ่ายจดหมายใบรับรองผลการศึกษาด้วยความหวังว่าในอนาคตมันจะเป็นประโยชน์
If the same dignity were given to these dead and the same rights to their families as is done for Europeans in air crashes or Americans, et cetera, um, we, we should be able to identify these individuals quickly and easily and, and, and give this information back to their families. But this is not being done now.
เจ็ดปีแล้วที่คริสติน่า แคทานิโอ นักนิติพยาธิวิทยาจากมหาวิทยาลัยมิลานทำงานกับศพผู้อพยพ เธอเล่าว่าส่วนใหญ่ของร่างที่ระบุอัตลักษณ์ได้มักมาจากเอริเทรียและภูมิภาคซับซาฮาราในแอฟริกา พวกเขาอยู่ในวัย ยี่สิบ ต้นๆ วัยที่กำลังเริ่มต้นใช้ชีวิตแต่กลับเสี่ยงลงทะเล ไม่ว่าแรงผลักดันจะเป็นอะไร คริสติน่าเชื่อว่ามันเลวร้ายมากพอที่จะบีบให้ผู้คนไปตายเอาดาบหน้า และในฐานะที่ยุโรปมีเครื่องมือและองค์ความรู้ จึงเป็นหน้าที่ที่ต้องส่งพวกเขากลับบ้าน
For me, one of those impacting things was a, a small pouch of soil that many of the Eritreans, but also many of the Sub-Saharans had um, tied in their T-shirt. Immediately at the first autopsy, I was worried that this could be, you know, hashish or drugs or something, because it, it felt like that from the outside. And the policeman who was working behind me taking photographs said, no, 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 don't worry, this is nothing. This is, and he taught me, he explained to me what this was, and we were to see this a series of times, and this is the soil that they tie in their T-shirt because it's, it's the soil of their homeland.
ปัจจุบันโครงการดำเนินไปอย่างเชื่องช้าด้วยปัญหาเงินทุนที่มีผู้สนับสนุนน้อย รายงานจากองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือ ไอ โอ เอ็ม นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบเก้า มีผู้อพยพเสียชีวิตในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมากกว่า สองหมื่น คน ในจำนวนนี้มีเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นที่พบศพ ไร้ชื่อไร้ข้อมูล เป็นเพียงสถิติรอวันถูกลืมเลือน นี่คือความเสี่ยงของการแสวงโชค ซึ่งผู้โชคร้ายเหล่านี้จ่ายไปแล้วด้วยราคาชีวิต แม้ร่างไม่ได้กลับ แต่อย่างน้อยเรื่องราวควรเดินทางไปถึง เพราะทุกๆคนหาใช่ไร้ซึ่งตัวตน จะถึงฝั่งฝันหรือไม่ ทุกคนยังมีคนเฝ้ารอข่าวคราว